สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ จากเทปเมื่อกี้นะ หินโกเมน ถ้าเราร้อยเสร็จแล้วนะคะ จากการมัดปมเมื่อกี้นะคะ เราก็จะมัดขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวาขึ้นข้างบนอีกสัก 2-3 ชั้นนะคะ แต่ว่าอย่าให้ปมใหญ่เกินไปนะ ถ้ามันใหญ่เกินไปมันจะไม่สามารถ ยัดเข้าไปในรูตรงนี้ได้นะคะ ก็จะเก็บปมลำบากนะ เราลองมัดดูนะคะ มัดแล้วก็ลองแหย่ดูนะ ถ้ามือใหม่เรายังไม่ถนัดเราก็ลองมัดแล้วก็ลองแหย่ดูว่ามันได้ไหม ถ้าดึงไปทางโกเมนน่าจะยากนะคะ โกเมนเขารูเล็กนะ แต่ถ้าเป็นอเมทิสที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ว่ารูเขาจะใหญ่กว่าโกเมนก็จะแหย่ง่ายกว่าค่ะ นี่นะคะ มองเห็นข้างนอกว่ารูเขาใหญ่แต่ข้างในเขาอาจจะเจียไว้เล็กนะคะ โกเมน ถ้าแย่ไปทางอเมทิสจะง่ายกว่านะคะ เนี่ยค่ะ จะเก็บปมได้ง่ายกว่าเห็นไหม เก็บปมได้ง่ายกว่านะ ไม่ต้องใช้กาวล็อกเลยนะคะ ถ้ามัดที่แบบสอนเมื่อกี้นะคะ มัดแบบเส้นคู่นะ แล้วก็มัดขึ้นมาเป็นเงื่อนตายนะคะ ตรงนี้ 2-3 รอบนะคะ เราไม่ต้องใช้กาวซีมเลยนะคะ อันนี้คืออยู่เลยนะคะ มัดอย่างนี้ใช้ได้เลยนะ แล้วก็ใช้กรรไกรที่คมนะคะ ตัดครั้งเดียวนะคะ ถ้ายืดได้อย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะคะว่า มันจะอยู่ไว้ ยืดได้อย่างนี้ค่ะ มันเกิดการแรงยืดหยุ่นเวลาเราจะใส่นะคะ มันจะมีแรงเหยียดที่เยอะนะคะ แล้วมันจะไม่ขาดง่ายนะคะ ถ้าเราดึงไม่ออกก็คือดึงแล้วมันแบบแรงยืดหยุ่นหรือว่าแรงเหยียดมันน้อยนะคะ เอ็นแบบนั้นไม่ดีนะคะ เป็นเอ็นเกาหลีที่ไม่ดีนะคะ มันจะทำให้เวลาใส่มันจะตึงไปแล้วขาด ดังนั้นเราต้องใช้เอ็นเกาหลีที่มีแรงยืดหยุ่นประมาณนี้กำลังดีนะคะ ไม่ใช่เอ็นย้วยนะ คือ เอ็นเกาหลีรุ่นนี้นะคะ มันจะยืดดีนะคะ จะยืดประมาณนี้ นะคะ ยืดได้เยอะนะคะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้งานได้ ถ้าไม่มั่นใจในขนาดแขนนะคะ ที่แขนคนนี้เขาประมาณ 18-19 เซนนะคะ เราก็จะมีวงวัดไซส์ขนาดแขน นะคะ คือวัดจากเส้นเดิมที่เขาเคยใส่ก็ได้ ถ้าเขามีเส้นเดิมนะคะ เราวัดดูว่า มันถูกต้องไหม 18 ไม่ได้ 17 เพราะว่าแขนเขาประมาณ 18-19 7 และ 16 โอเค อันนี้ไซส์มันจะ ต้องบวกไปอีก 3 เซนนะคะ ถึงจะเป็นไซส์ที่ถูกต้อง เพราะว่าเป็นตัววัด ไข่มุก ไม่ใช่วัดลูกปัดหิน ดังนั้นไซส์จะเพี้ยนไป 3 เซนนะคะ ใช้เบอร์ 17 นี้คือเป็นเบอร์ 20 นะคะ เส้นเมื่อกี้เป็นข้อมือของลูกค้าคนนี้นะ ไซส์เขาประมาณ 18-19 นะคะแต่ใส่หลวมดีกว่าแน่นนะ นี่นะคะโกเมน 12 มิลนะคะ มันจะร้อยใส่ได้ 17 แต่ถ้าเกิดว่าเราจะให้ได้ 19 เซนจริงๆลองดูก็ได้ว่าถ้าเอาออก 1 เม็ดจะได้ 19 เซนไหม นะ เอ็นอันนี้แรงเหยียดเยอะนะ บิดได้อย่างนี้เลยสามารถบิดได้ไม่ต้องกลัวขาด 17 ใส่ไปที่ 16 16 คือ 19 นี่นะคะ นี่คือ ใส่ที่เบอร์ วงไซส์ 16 ก็คือเบอร์ 19 เขาบวกไป 3 เซนนี่นะคะแปลว่าใส่เพิ่มไปแค่ 1 เม็ดคนนี้เขาจะใส่ได้นะ เดี๋ยวจะสอนวิธีแก้นะคะถ้าเกิดว่าเราร้อยผิดพลาดที่ไซส์เราจะแก้ไขอย่างไรโดยไม่ต้องตัดเส้นเอ็นเส้นนี้ร้อยใหม่นะคะเดี๋ยวเราจะ สอนว่าจะแก้ไขอย่างไร ก่อนอื่นเราหาที่ปมก่อนนะ นี่เม็ดนี้ที่เราล็อกเขาไว้นะคะ ดึงออกมา ถ้าเราเป็นคนร้อยเองเราจะแก้ไขได้ง่ายเราจะรู้ว่าปมจะอยู่ตรงไหน อันนี้คือเรามัดแน่นแล้วนะคะ เขาก็จะแกะยากหน่อย แต่ถ้ามีตัวดึงก็จะง่าย โอเค เดี๋ยวจะต้องไปใช้ครีมแกะออกแล้วค่ะเพราะตัวนี้เขาจะแกะยากนิดนึงต้องใช้ครีมแกะแล้วนะเดี๋ยวสักครู่นะคะ